เอ้ย ผัวมันปวดเหี่ยวลูกไปเหี่ยวตื่น
ครับผม
บ้านนี้แม่ก็เลยมา อันนั้นก็เลยว่า อันเอาข้ามหมากมาสามคำ ข้ามหมากกอกยามาสามคำ เอามาให้แล้วไปเบิ่งดูแล้วของดีมันอยู่ในแก้วนะว่าซั่น ก็เลยไปเอามาเบิ่งว่าซั่นเอามาเบิ่งพี่เบิ่ง เอามาพี่เบิ่งเห็น007เท่านี้จบ สันๆจ๊ะๆ
เขียนไว้ในกระดาษบ่แม่
แต่ว่ามันอยู่ในแก้ว เขียนใส่ในกระดาษไว้ในแก้ว
อืม
หยิบขึ้นมาพี่เบิ่งดู
อืม
เลยพี่เบิ่งก็เลยเห็น007เดี๋ยวนี้
อืม
คอยพอก็ซื้อได้สองตัว
ผมไปซื้อไว้แล้ว
เออ
อ๋อคุณแม่ฝันว่าลูกสาวคือจังได๋แท้
สามตัวเลยตัวเนี่ย
ลูกสาวก็คือกัน
007
เขาก็เขียนไว้ในแก้วคือกัน
ครับผม
แต่ว่าผัวไปปวดเหี่ยวประคมเมียลูกขึ้นตื่นก่อน
อืม
มันมาต่อใส่แม่
อืม
จักแมนบ่แมนแต่ว่าเขาว่าจังซั่น
โอ้ครับผมฝันว่า
อัน
อ่า
เขาว่าคำหมากกอกยามาสามคำคำกอก ก็เลยแต่งให้แล้วไปเบิ่งดูหลอกของดีมันอยู่ในแก้ว ก็เลยหยิบขึ้นมาเบิ่ง หยิบขึ้นมาพี่เบิ่งดูหยิบขึ้นมาพี่เบิ่ง มันเห็น007
โอ้เป็นตัวเลยตัว้เนี่ยเนาะ
ครับผมโอ 007เป็นบ่ครับผม
เออ เป็นจังซั่น
โอ้เป่าหน้าศูนย์ตัวนี้
อันนี้จักมันสิแม่นหรือบ่แม่นหรือมันสิตัวเฮาก็บ่จัก
ครับผม
โอ้ยลาบ่แบกเขาโคตรหั่น เอามันลมดิลูก ไว้หั่นละค่อยใจเย็นๆ
เอาสิออกไปเพิ่นบ่ ให้เพิ่นออกไปก่อนเดี๋ยวจะเฝ้า
เออใจเย็น
ข้อยมาแต่มื้อเช้านี้ ครัวข้อยตากแดดแล้วกวาด
ครับผม
มันมีเท่านั้น
ครับ อ๋อไม่ตัวนี้บอกแม่งวดที่แล้วเป็นไงครับงวดที่แล้ว
โอ้สั่นๆกุดดูดเลยตัวเนี่ยเนาะ
งวดที่แล้วเขาบอกว่า717
ครับผม
เอ้า
โอ้ยหมู่เจ้าอย่าหาสุเว้าหลาย
อันนี้นี่เขาบอกเรื่องคุณแม่ฝันครับนี่ที่งวดที่แล้วครับ
อันฝันบ่หลับ
ครับฝันมารับเครื่องรับเครื่องตื่นนู่นแม่เนาะ
แม่น
ฝันมาเขามาบอก
ก็เลยว่า
อ้าเถอะ
สู้อย่ามาเว้าหลายโถมันสิออก
ครับผมโอ
อืม
72ไปเถียงเขา
้
อืม
บ่เด้อเขาว่า171คักๆเขาว่าจั่งซี้
ข้อยไปฝึกงานออก
ครับผม
171
เออ
ให้ยายไป
สามตัวเลยนะ
เออ
ป้าเถอะ
อืม
มันออกตัวใดข้อยก็บ่รู้บัด
มันออก171แล้วแม่
171 นี่แม่ข้างบนเนี่ย
ข้อยซื้อ1771ข้อยก็ได้สองตัวลูกสาวได้สอง
โอ้ได้สองตัว <laughs>
ครับผม
คนรวย
ก็ครับ
ประจำเราได้สองตัวประจำเราแม่มาลีรู้จักอยู่
งวดที่แล้วคุณแม่เป็นคนฝันหรือผู้อื่นเป็นคนฝันครับงวดที่แล้ว
เอาฝันนั่นลูกแม่ฝัน
ครับผม
แล้ววันนี้ลูกก็ฝันเกี่ยวกับรถคันนั้นของ
โอ้ครับผม
อยู่งั้นน่ะ
ได้ 171เนาะแม่เนาะ
อืมอืม
แม่นมันหมายเลขตัวนี้
บัดนี้ คุณแม่ฝันดีเนาะครับเครื่องรับเครื่องตื่นคือเก่าบ่ครับผมงวดนี้
จ้ะ
เครื่องรับเครื่องตื่นเพิ่นก็ ฝันว่า อิหยังก็ไอ้
เพิ่นว่าแต่งข้าวหมากกอกยามาอย่างละสามอันกอกยาสามกอกข้าวหมากสาม
จัด
คำ
ครับผม
บาดนี้ไปซ่องมึงดูแหละอยู่ในแก้วหั่นน่ะ ของดีอยู่ในแก้วหั่นน่ะว่าซั่น
อืม
ก็เลยไปขีบมาบีเบิ่งจ้ะนะ
ครับผม ก็ได้มา 07
เออก็เห็นท่านเห็นตัวเดียวเท่านี้เห็นคนรอสามตัวซ้ำนี่แหละ007นี่แหละ
ครับผม
เฮ้ย มัน
007เนาะแม่เนาะอยู่ต้นบกเฮานี่บ่ได้ขึ้นให้เห็นบ่แม่
บ่ทันได้เห็นเบิ่งจักเทื่อ
เอาหาเบิ่
ตั้งแต่นี้มา
งบัดนี้มันสิบ่เห็นมันอยู่นั่นแล้วบ่ครับผม
เบิ่งให้ไปหั่นน่ะนะว่าหาเพิ่นเบิ่งดูหั่นน่ะ
ครับผม
อะไรอยู่บ้างดำๆแวบๆบางทั้งหมดนี่ล่ะหาเบิ่ง
ครับท่านผู้ชมซึ่งคุณแม่
งวดก่อนบ่มีไผมาถ่ายทำเลยบอกคุณแม่
ว่าได้ ฝัน
บัว
ได้ต่องวดนะครับท่านผู้ชม
ว้าย
ฝันได้ว่า
<laughs> ยายเรา
แต่งขันหาขันแปดมาเพิ่นก็
ลักเอาผู้เดียวเห็นบ่บาดนี่
ไปเบิ่งรถอยู่ในแก้วนะครับผมก็ได้เป็นเห็น
ตายเยี่ยมกับบ่มา งัวออกลูก
007ครับผม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป หาเบิ่งอยู่ต้นบกนะฮะต้นบก
อันพี่จะหน้าเบิ่งดีๆสิแม่น
กับต้นบกกับต้นนี่หยังครับนี่
มันออกดีดีดิเนี่ย
ต้นนี้บ่แม่
แม่นั่นละมองลูกสี่ล่ะ
โอ้ครับ
แต่ว่าแม่บ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
ท่านผู้ชม
แต่งวดว่าหันแม่ก็บ่ได้เบิ่ง
เอาตัวนี้เด้อแม่วาลี
ได้เห็นของดีบ่
ฝันได้อะ
หาเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งคักๆแล้วค่อยเบิ่ง
นั่นครับมาแล้วครับผมท่านผู้ชมเห็นแล้วครับนี่
007
เห็นตามผมมานี่
อ๋อก็เห็นด้วยแท้
ผมว่าคือเห็นไว้แท้
โวนทั้งเทิงพุ่นเลข7เพอเวอร์อยู่พุ่นนี่บ่
ไหนแม่
ใส่แม่
นี่บ่
เนี่ยขึ้นอีก มองขาวๆนี่
แม่จีก็นะ
แม่ชีนะ
เชื่อแล้วมึง
แม่ขับลงมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณแม่เห็นอยู่บนต้นบกครับผม
บ่เห็นเลยดิว่า
เดี๋ยวจะ ท่านผู้ชม
คนอยากนอนคนอยากนอน นี่อยู่ช่วงนี้ล่ะลูกเบิ่งดีๆดู
ครับผม
คือช่วงนี้ล่ะหาเบิ่ง
ครับท่านผู้ชมก็
ต้องเบิ่งในกล่อง
บ่หันแม่เหลือไปมันอาลาดอยู่แหม
แม่มาเบิ่งในกล่องดู
เขาเปิ้นๆอยู่
โอ้ ครับเพิ่นอยู่ที่แม่มากิน
แม่นแม่น
ออกให้เห็นทุกงวดว่านี่แม่อยู่ต้นบกนี่
ห่วยว่าหันคู่งวดพุ่นแล้ว
เห็นไหม หือ
มุเจ้าเบิ่งเอาพิจารณาเอา
นี่เป็นเลขตัวใดครับอยู่ช่วงนี้เห็นบ่แม่
เบิ่งพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกคน
ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ โอ้นี่ครับเห็นแล้วครับผู้ชม
นี่ล่ะบ่
19 19อย่างนี้ ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับนี่
เราบอกได้ดีตัวเนี่ย
197บ่ครับนี่ แต่ว่าเลข7เพอเวอร์อยู่ครับท่านผู้ชม เลข7นี่
นี่
เป็นอย่างสวยงามฮะ
ต้นของเอง
นี่ครับท่านผู้ชมกับพิจารณาดูครับผม
ผู้ใดมาข้อยก็บอกเบิ่งเอาโลด
อืม
ซึ่งต้นบกต้นนี้เคยให้โชคให้ลาภมาแล้ว
เทวดาบ่อยู่ต้นนี้นะ
หลายครั้งครับผม
บัดนี้ข้อยเลยว่ามันบอกดีหลายแกบอกดีหลายข้อยก็เลย เขาบ่ได้เอาขนมมาให้ข้อยก็มาผัดใส่งามมันไว้
โอ้สม
ข้ามมา
โอ
โอ้สมพ่อเวียน้
พาดไว้
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่
ขนมเนาะบ่ได้เนาะ
เออ
จะเป็นเลขแต่ว่าเลขเจ็ดที่เห็นชัดเจนนะครับผมเลขชัดเจน
ต้นไหนมีสำคัญสำคัญหมู่เจ้าไปเบิ่งโลดต้องมีขนมมีคำอ่ะ
เออ
นี่เลขเจ็ด ซึ่งเคยให้โชคลาภมาหลายงวดต่อหลายงวดแล้วครับผม งวดนี้เพิ่นก็ ให้แนวทางมาอีกแล้วครับผมนี่ซึ่งคุณแม่ว่านี่เพิ่นก็เห็นน้ำกันนะฮะว่าเห็น เป็นเลขเจ็ด แต่ว่าแอดก็จะเจ็ดอยู่ใส่บุ ตาไล่แล้วครับผมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะครับเนาะ
เขาก็พอเกี่ยวระบาด
เห็นอยู่เลย
อันนี้เป็นเขาหน้าปังเด้อครับเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชม
แต่ทางหลังแม่บ่รู้
แม่วาลีเพิ่นมา
ครับเห็นมันจะได้
ใส่เอาพันธุ์
พอแล้วครับเพิ่นก็ซึ่งตรงกับ
งามเสมอกันลิ้นเลยครับผม
แม่ฝันดีนะฮะ คุณแม่ฝันได้007แต่เมื่อเบิ่งอยู่ต้นบกต้นติดกับกระท่อม
เขายายวาลี
ของแม่นะฮะ ได้มาได้เจ็ดนะฮะแต่ว่าตัวหน้าตัวหลังหันแอดก็บ่เห็นคือกันแต่ว่าผมเป็นเลขเจ็ดอยู่ นี่ครับท่านผู้ชม คุณแม่ท่านก็ คุณแม่ก็ดีกับ
นั่นเห็นบ่ไอ้แม่นั่งยังสิเห็นแล้วบาดนี้เห็นคักแล้วบัดนี้
เห็นอีหยังเนี่ย
เจ๊เพ้อเวอร์อยู่นั่นน่ะนะ
ก็เลขเจ็ดนี่ล่ะ
เลขเจ็ด
นั่นนั่น
เลขเจ็ดชัดเจนบ่แม่
ตรงนี้แม่นบ่
หัวแตกอีตั้งหากคนนี้นับไปอีกนับนับไปอีก
ขึ้นเทิงแม่เนาะแม่
นี่
อ๋อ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 เห็นแล้ว
มันพูดแม่บอก นั่นนั่นละนั่นละ
บ่อยู่บ่เซาละ ยายวาลี ปลูกบักแตง
โอ้แม่นอีหลี
ปลูกบักข้าวโพดสาลีทั้งเทิงพุ่นครับผม
เราบดศาสตร์เราบอกว่าจะเลขเจ็ดก็เลขเก้า
พระเจ้าบ่เจ้าบ่มางามคักแท้
โอ้เด็กบอกว่าจะได้เก็บเลขเก้า
อ๋อ
วันนี้สิมาเก็บอีกคือเก่าแน่นอนแม่เนาะ
บาทนี่งวดที่บอกเขาเจ้าว่า เจ็ดเก้าน่ะ ไปเฮ็ดอยู่พูนเลขเก้าอยู่ตัวนี้
ครับผม
พูนเห็นอยู่พูนเลยเลขเจ็ดเจ็ดคือหกคือเจ็ดออกมาเก้าหก
ไป
ปวด
เห็นทุกคนคนละต้นมันบ่แม่
แม่น
บอกคนละต้นบัดนี้เอามาบวกกันมาร่วมกัน
มาร่วมกัน
ก็ได้เป็นเจ็ดเก้าเนาะวันนั้นเนาะเจ็ดเก้า
มันเป็นเจ็ดมันเป็นเจ็ดเก้าโอ้ยบ่แม่นตัวมันเป็นเป็นเจ็ดเก้า
คือได้ออกเจ็ด
บัดมันออก โอ้ยเป็น97 แต่ว่าบัดมันออก96
ครับผมอ๋อ ครับผมโอ้
ต้นนั้นก็เป็นสงสัย
ออก แต้มหนึ่งนะฮะลดแต้มหนึ่ง ครับผม
ผมงวดมันออกบน61ตัวหั่นเนาะ
บนหก
ล่าง69น่ะเนาะ
ห้าลบล่างหกเก้านะฮะ
เออ
อืม
แต่ว่าแม่เบิ่งบ่เป็นบ่นั่นดอกแม่ก็กลัวว่าไปซื้อ
อืม
ครับงวดนี้
เห็นจังได๋ว่าไปจั่งซั้น
เอา
คุณแม่เห็นเป็นเลขเจ็ด
งวดมาออก75กับ79แม่ก็บอก79ถือดีเนาะ
แม่น
เห็นอยู่งวดนั้น
ครับซึ่ง
เราให้ 79
คุณแม่งวดนี้คุณแม่ฝันฮะฝัน ว่าได้มีคนดอกขันบักไม้คนดอกไม้มาให้กะ
เอาเป็นแนวทางนะครับเด้อ 07
บอกเขาเจ้าบอกแต่งว่า
โอ้บอโอ้แต่งขันดอกไม้นะครับผม
แต่งขมักมาสามคำ
คำขันหมากสามคำ
แต่งกอกยามาสามกอก
นั่น
บาดนี้ก็เลยว่าแต่งให้แล้วเขาก็เลยว่า ไปเบิ่งดูขออันอยู่ในแก้วน่ะของดีอยู่ในแก้วน่ะ ก็เลยไปคีบออกขึ้นมาเบิ่งมันเลยไม่มีเบิ่งมันเลย007
ครับผม
สามกอกก็สิว่าเป็น39บ่หรือ
หืม
จักก็ข้อยก็บ่จักคือกันแต่ว่าเขาบอกจังซั่น
337 ฮ่าฮ่า
ครับจะกี่ตีตัวได้นะครับผมกับตี
ก็คือข้อยบ่
เออ
คำหมากสามคำมันนี่สามคำกับ337เป็นรถฮะ
ตี
เออ
ครับผมนี่ ครับท่านผู้ชม ก็เพิ่มเติมอีกตัวหนึงนะฮะ แต่คุณแม่พอดีตัวพ้นฟันได้กับ 007แต่แอดเพิ่มเติมคำหมากสามคำแล้วก็เอียงกับคำพูอีกสามคำ
007 337 เนาะ กอกยา
กอกยา
ก็กอกยาสามคำนะผมก็ไม่ได้ตีเป็น 337 หรือจะเป็น97ก็อาจ
กอกยาสามกอก อืม
แต่ว่าอันคันวันพระเฮาก็แต่งตลอดน่ะนะ
เป็นไปได้นะครับผม ครับผมนี่ท่านผู้ชมก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งทางแอดก็ได้มาติดตามแนวทางให้ FC ได้พิจารณาวิเคราะห์กันคัดวิจารณาเจตดีๆซะก่อนนะครับก่อนจะลงทุน ซึ่งทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม กับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมตีเลขเป็นแม่นๆฝันดีๆงวดประจำที่16นี่ขอให้โชคดีกันสุขสุขคนสวัสดีครับผม